ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
นิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเพื่อนพระพุทธพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า
อัมหากัง
จงอย่าได้มีเวร
ทีฆรัตตัง
อย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
หิตายะสุขายะ นิพพานายะจะ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
พระสุขของผู้เจริญ
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร
บริวารทั้งหลายเหล่า
อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
แก่พระภิกษุ
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
พระภิกษุสงฆ์
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอให้พระภิกษุ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สามเณร และอุบาสก อุบาสิกา ทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
ลำดับต่อไป
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
กรวดน้ำรับพร
ขอให้ผู้ถวายปัจจัยสี่ให้แก่ข้าพเจ้า
ยะ
จงอย่าได้มีเวร
วะหาปุรา
อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน
วะ
อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ
ตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตัง
ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป
เอวะสมิชฌตุ
ขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์ที่อารักขาข้าพเจ้า และเหล่าเทวดาอารักษ์ที่อยู่ในวิหาร
ยะถา
อาวาส
วิวัชชันตุสัพพะโร
อารามแห่งนี้
สตุมา
จงอย่าได้มีเวร
วันต
อย่าได้มีความอา ฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้สัตว์ทั้งหลาย สิ่งที่มีชีวิตทั้งปวง ภูตทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง หญิงทั้งปวง ชายทั้งปวง พระอริยบุคคลทั้งปวง ปุถุชนทั้งปวง เทวดาทั้งปวง มนุษย์ทั้งปวง สัตว์นรก อสุรกายทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน จงพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก จงอย่าแคล้วคลาดจากสมบัติ คือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน ที่อาศัยอยู่ในทิศบูรพา ในทิศปัจฉิม ในทิศอุดร ในทิศทักษิณ ในทิศอาคเนย์ ในทิศพายัพ ในทิศอีสาน ในทิศหรดี ในทิศเบื้องล่าง
ศาสนา ของพระภิกษุสงฆ์ได้ฉันอาหาร
ในทิศเบื้องบน
ได้นำมาใส่บาตรพระใหญ่
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
กาย
สิ่งที่มีชีวิตทั้งปวง
และนำกำลังกาย
ภูตทั้งปวง
มาประกันเป็นความ
บุคคลทั้งปวง
ประพฤติปฏิบัติไป
สัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง
สู่ใจ
หญิงทั้งปวง ชายทั้งปวง พระอริยบุคคลทั้งปวง ปุถุชนทั้งปวง เทวดาทั้งปวง มนุษย์ทั้งปวง สัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน จงพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก จงอย่าแคล้วคลาดจากสมบัติ คือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน เบื้องบนไปจนถึงภวัคคพรหม เบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรก โดยรอบแห่งจักรวาล ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปบนแผ่นดิน จงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน ปราศจากเวร ปราศจากทุกข์ ปราศจากอันตรายทั้งปวง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน เบื้องบนไปจนถึงภวัคคพรหม เบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรก โดยรอบแห่งจักรวาล ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในน้ำ จงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน ปราศจากเวร ปราศจากทุกข์ ปราศจากอันตรายทั้งปวง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน เบื้องบนไปจนถึงภวัคคพรหม เบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรก โดยรอบแห่งจักรวาล ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในอากาศ จงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน ปราศจากเวร ปราศจากทุกข์ ปราศจากอันตรายทั้งปวงเทอญ
และขอให้ทุกท่านได้ระลึกนึกถึงบุญที่ท่านได้ตักบาตรแก่พระภิกษุสงฆ์ในวันนี้ไว้เสมอ เพราะทุกครั้งเมื่อนึกถึงบุญ บุญก็จะยิ่งเกิดขึ้นในดวงใจของเราทุกครั้ง นึกถึง ด้วยความปีติมาก ท่านจึงเป็นผู้ให้ฉันอาหารแก่พระภิกษุสงฆ์นี้ ที่ได้ชื่อว่าให้ผู้ให้การแก่พระภิกษุสงฆ์ ก็ฉันอาหารให้ท่านได้กำลัง
ใส่บาตรฉันเพลแล้ว สามีกำลังกายกำลังใจที่สมบูรณ์แข็งแรง
มีกำลังกายกำลังใจ อันสมบูรณ์แข็งแรง
และสร้างกำลังกายกำลังใจนั้นมาจากการคุณงามความดี
และกำลังกายกำลังใจ มาบำเพ็ญคุณงามความดี
ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม
เพื่อเป็นเครื่อง
เพื่อเป็นเครื่องบำรุงพระพุทธศาสนา
อาราธนาถาวร
อาราธนาถาวาสวดมนต์
ลุก
พิธีตักบาตรอันเป็นการบำเพ็ญบุญสร้างกุศลในครั้งนี้
สร้างกุศล
จึงเป็นคุณค่ายิ่งต่อชีวิตของเราคือ นอกจากสร้างความสุขทางใจในฐานะ แล้ว ยังเป็น อาศัยจนกว่าเราจะเข้าสู่พระนิพพาน
มหาสมุทรเป็นแหล่งรวมของทุกสายน้ำฉันใด บุญก็เป็นแหล่งรวมแห่งโภคทรัพย์สมบัติ ฉันนั้น บุญเป็นแหล่งป้องกันภัยวัฏจักรสงสาร บุญเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เข้าถึงบรมสุขคือพระนิพพาน
อาจารย์ครบแล้วครับ ครบแล้ว